วัดขายผ้า
ถึงไหนนะคะลูก
วัดขายผ้า
อ๋อ วัดสาขาแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินตามคุณแม่มานี่เร็ว
กันมา
ตรงนี้จะเป็นโซนสร้างใหม่แล้วก็ปรับปรุงใหม่นะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวขอบคุณรัฐบาลอิตาลีที่ประสงค์จะสนับสนุนวัคซีนให้กับประเทศไทยโดยเป็นวัคซีนไฟเซอร์รุ่น 2จำนวน 7 ล้านโดสถือเป็นการตอกย้ำความร่วมมือที่แข็งแกร่งและความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นประมาณกว่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสาขากันนะคะ
155 ปีและเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับประเทศไทยเพิ่มขึ้นอีกระดับจากการสนับสนุนทางด้านสาธารณสุขด้วยการบริจาควัคซีนโควิด -19 ให้ประชาชนทุกคนในประเทศไทยสามารถเข้าถึงวัคซีนที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพลดการป่วยหนักและเสียชีวิตซึ่งในขณะนี้อยู่ในกระบวนการหารือเพื่อเตรียมพร้อมการฉีดวัคซีนโควิด -19 และไข้หวัดใหญ่พร้อมกันเพื่อลดการป่วยหนักและเสียชีวิต
วันนี้เรามา
พร้อมทั้งยืนยันว่ามีความพร้อมในการดูแลทั้ง
กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสาขานะคะ
และเวชภัณฑ์
อำเภอพระสมุทรเจดีย์จ้ะ
ข่าวในช่วงนี้กับพยากรณ์อากาศในทะเลจากกรมวิทยาศาสตร์กองทัพเรือครับพายุดีเปรสชันได้ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในวันนี้ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนและเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศบังกลาเทศและประเทศเมียนมาในช่วงวัน
เจไดเศรษฐสิทธิ์ลิ้มกสิเดช กลับมาฟังเพลงกันต่อนะครับ ยังอยู่กับเจไดที่นี่ Good Time Radio และเข้าสู่ชั่วโมงที่ 2 แล้ว ชั่วโมงนี้เราจะมารื้อฟื้นความทรงจำกันครับ เมื่อความทรงจำยังฝังอยู่ในใจไม่มีวันลบเลือนไปไหนนะครับกับความรักครั้งเก่าที่ยากจะลืมได้ลงวันนี้กับหัวข้อของเรา Good Time Music Poll นะครับ topic ประจำวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคมเพลงที่จะมาตอกย้ำความทรงจำของคุณที่ยังไม่ลืมรักเก่าที่คุณคิดถึงคือเพลงอะไรมาร่วมโหวตกันได้เลยนะครับในขณะที่เรานั้นเราจะคิดถึงความรักเก่า
อาจารย์จ๋ามาดูสิคะมีปลาตัวใหญ่ไหมคะวันนี้ มีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ ตรงนู้นนี่ มีได้เราจะไปดู
อ๋อต้องวิ่งคอยดูนะว่ามีไหมนะ เจอไหม หนูเจอปลาไหมลูก
เอ๊ะปลาตัวใหญ่อยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นเลยเหรอไปดูกันเถอะ ไหน วิ่งไปไหนละ พี่ปลาตัวใหญ่วิ่งไปไหนแล้ว
อยู่นู่น
ไหนพี่ปลาตัวใหญ่ว่ายไปไหนเราไปดูกันชิ ไปดูกันชิ
หนูเจ็บแต่ หนูอยากกินติมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ป๋าเอาตีหมูไปไหนอะโอ้นี่ไงปลาตัวใหญ่
หนูนี่ปลาตัวใหญ่ หนู
ใช่ไหมคะ ใช่ปลาตัวใหญ่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่พี่ปลาตัวใหญ่ไหมลูก
ที่ปลาใหญ่
อะไรนะ เจออะไรนะลูก
เจอปลาตัวใหญ่
เจอปลาตัวใหญ่
แล้ว
แล้วพี่จ้าจ๋าอยากถ่ายรูปกับพี่หมีไหม ได้ค่ะ มาเร็วตามคุณแม่มา ตามคุณแม่มาเร็ว จ๋าขอป้าป๋ามาหยอดเร็ว จ้าจ๋าอยากหยอดตู้ไหนคะ ตู้ละ10 บาทค่ะ
ระวังเหยียบหมา
ระวังเหยียบพี่หมานะคะ
จ๋าเหยียบเลย
อย่าเหยียบ
พี่หมาอยู่ตรงนู้น
พี่จ้าจ๋าอยากหยอดตู้ไหนคะ คุณแม่ว่า มานี่คุณแม่พามาหยอดเร็วๆ นี่คุณแม่พามาหยอด นี่ตู้นี้ก็มีคนเยอะเหมือนกัน นี่มาดูเร็ว อ่ะเร็วๆคุณแม่รอดูอยู่เร็วๆ อ่ะหยอดได้เลยค่ะ เอ้าหล่นเลย อ่ะตบมือด้วยสาธุค่ะ ไม่ใช่ มาดูก่อนเร็ว ไหนหยอดแล้วอ่ะ หยอดแล้วไม่เห็นเต้นเลย ฮะ เหรอ แต่เราหยอดไปแล้วนะ เอาปะ เข้าไปดูพระกัน
ดูไพ่เลย
ปะ ค่ะเดินตามคุณแม่มาเร็ว
จะต้องเป็น
ระวังหล่นนะคะเก่งมากเลยค่ะ
บุ้ง
อ่ะเดินอ้าวปิดแล้ว วันนี้เรามาช้าปิดหมดแล้ว แล้วพี่จ้าจ๋าเมื่อกี้พี่จ้าจ๋าเต้นกับใครอ่ะ เต้นกับพี่ ไหนเต้นท่าไหนคุณแม่ยังไม่เห็นเลย เต็งเลงเต็งเต็งเต็งเลงเต็งเต็ง
จะได้เล่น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 ทำอะไรเล่น
เดินไม่รอคุณแม่เลยเหรอ ดูปลาเหรอคะสวยจังเลยโอ้โหปลาเต็มเลยอ่ะ ปลาหิว ปลาหิวปลาหิว น่ะมาชี้ปลาให้แม่แม่ดูสิ เร็วๆคุณแม่รอดูอยู่เร็วๆหนูกลัวเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะแล้วเมื่อกี้พี่ปลาเขาอ้าปากยังไงนะ พี่ปลาอ้าปากยังไงนะ
ก็ตามอีกแล้ว
ไหนพี่ปลาอ้าปากยังไง ยังไง พี่ปลาอ้าปากอย่างเงี้ยเหรอ
เวลา
มานี่มา
จมจิตจบ จิตตามให้ยายตาเลยค่ะ
ต้องกดอะไรนะคะ
กดไลค์
อ๋อกดไลค์ด้วย